โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel PONG แปดเก้า ด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงแนวทางการทำตัวนะครับ ในส่วนของอาชีพพระนะครับ ที่เรียกว่าเป็น meta นะครับ เล่นยังไงให้เป็น meta นะครับ เริ่มได้ตั้งแต่สายฟรีเลยนะครับผม
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก
มือถือสเปคไม่แรง แบตหมดไว กลัวเปลืองค่าไฟ ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เพราะนี่คือ Red Finger พาโฟนที่ดีที่สุดที่ผมเคยใช้มาและแนะนำเป็นอย่างยิ่ง Red Finger รองรับเกมยอดฮิต Ragnarok X Lineage 2M โยกังจุติยุทธภพเลือดใหม่ Odin Valhalla Rising และเกมอื่นๆอีกมากมาย แค่ล็อกอินก็พร้อมลุย เล่นเกมฟาร์มข้ามคืนตีบอสไม่ต้องเปิดจอ เหมาะกับสายเกมจริงจัง และคนที่มีหลาย ไอ ดี เล่นหลายเกม ไม่ต้องกลัวว่าจะฟาร์มตามคนอื่นไม่ทันและในส่วนของจอ เค วี พี มาพร้อมกับสเปคเครื่อง แปด Core ซี พี ยู แรม หก กิก รอม แปดสิบ กิก และรองรับระบบปฏิบัติการ Android สิบ โคตรคุ้มใช้ได้ทั้ง Android iOS และเบราว์เซอร์ ปลอดภัยมั่นใจผมการันตี คลิกที่ลิงก์ด้านล่าง ไปใช้งานได้เลยครับผม อ่ะ แล้วเราก็มาเข้าคลิปกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆ รบกวนหน่อยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะครบ หนึ่งหมื่น ซับแล้วนะฮะ ในส่วนของแนวทางการเล่นพระนะครับ ที่เรียกว่าทำยังไงให้เป็น meta นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ส่วนของของสวมใส่แล้วกันนะครับผมก่อนที่จะไปตรงส่วนอื่นนะฮะในส่วนของของสวมใส่นะครับ status สำคัญในช่วงแรกที่เราจะมองถึงเนี่ยนะครับ เราจะมองถึงในส่วนของการฟื้นฟู เอ็ม พี ติ๊กนะตรงส่วนของผมเนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า นะครับในการฟื้นฟู เอ็ม พี ติ๊กนะมันจะมาจากการที่เราใส่เซตนะครับเซตเด้ง เอ็ม พี นะครับเหตุผลนะครับที่เราจำเป็นจะต้องทำให้ในส่วนของการเด้ง เอ็ม พี เนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นเพราะว่าเรานะครับมีจุดประสงค์เพื่อที่จะทำให้ skill heal เนี่ยนะครับสามารถใช้ได้นะครับทุกหนึ่งวินาทีนะครับหรือว่าแบบสามารถที่จะปิดไปได้เลยนะครับอันนี้ก็จะดีมากนะครับก็คือมันจะ heal ตลอดนะครับเวลาที่เราโดนมอนลุมนะครับหรือว่าใกล้ตายนะฮะอ่าแล้วเซตที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือเซตของคาเมียนนะครับเวลาที่เราใส่นะครับแต่ละชิ้นเนี่ยจะทำให้เราได้การเด้ง เอ็ม พี แล้วก็พลังป้องกันนะครับแล้วก็ในส่วนของเซตมันจะเพิ่มพลังป้องกันบวกสามถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับใส่ครบเซตนะครับแล้วก็วิทเนี่ยนะครับบวกสองนะครับเสื้อเนี่ยนะครับก็จะเป็นเสื้อของคาเมียนเหมือนกันนะครับสิ่งที่เราควรจะโฟกัสนิดนึงเนี่ยนะครับก็คือเราควรจะเริ่มนะครับทำของนะครับจากบวกสี่เนี่ยนะครับก็ให้มันขึ้นเป็นบวกห้านะครับแล้วก็ในส่วนของกางเกงเนี่ยนะครับผมจะใส่เป็นกางเกงมืดแล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันได้ค่าของพลังป้องกันนะครับควรจะให้มันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เป็นอย่างต่ำเนาะแล้วก็ ในส่วนของเสื้อเชิ้ตนะครับผมก็จะใส่เป็นตัวของเสื้อเชิ้ตเด้ง เอ็ม พี บวกสี่นะครับแล้วก็ใส่เป็น damage ธาตุศักดิ์สิทธิ์บวกหนึ่งนะครับผมอ่าตีบวกห้านะครับอ่าทีนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของออฟเนี่ยเออเราสามารถที่จะใส่เป็นการเพิ่มพลังป้องกันได้นะครับหรือว่าใส่เป็นการเด้ง เอ็ม พี ขึ้นมาก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะสุ่มได้นะครับแล้วถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ sigil นะครับหรือว่าเครื่องหมายนะครับในส่วนของ sigil นะครับสิ่งที่ผมใส่นะครับก็คือเป็น sigil แห่งขุนนางนะครับเออหรือว่าเครื่องหมายแห่งขุนนางแล้วกันนะครับมันจะได้ damage ทั้งหมดนะครับบวกสองนะครับความแม่นยำบวกหนึ่งนะครับแล้วก็บล็อกอาวุธบวกกับพลังป้องกันนะครับอันนี้ผมใส่ที่บวกสองนะฮะถ้าเกิดว่าเราตีบวกขึ้นไปเนี่ยนะครับป้องกันมันก็จะเพิ่มนะครับต้านทานอาวุธอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับก็ใส่ไปที่บวกสองนะครับทีนี้มาดูในส่วนของหน้าของประดับหน่อยแล้วกันนะครับหน้าของประดับเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าสิ่งที่เราเน้นเนี่ยนะครับคือเราจะเน้นการฟื้นฟู เอ็ม พี ติ๊กเป็นอย่างแรกนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill heal ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมโดยที่สามารถฟาร์มข้ามคืนได้เลยนะครับแล้วก็ เอ็ม พี ไม่หมดนะครับต่างหูที่ผมเลือกใส่เนี่ยนะครับก็จะเป็นต่างหูเด้ง เอ็ม พี อันดับแรกนะฮะถัดมาเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นต่างหูเขียวเนี่ยต่างหูฟินิกนะครับเออก็จะเป็นเด้ง เอ็ม พี อันนี้จะเด้งถึงแปดหน่วยเลยนะแล้วก็ในส่วนของเข็มขัดเนี่ยนะครับผมก็จะใส่เป็นเข็มขัดหนังนะครับก็คือมีฟื้นฟู เอ็ม พี ติ๊กบวกสามแล้วก็ได้พลังป้องกันนะครับถ้าเกิดว่ามันตีบวกขึ้นไปสักบวกสองเนี่ยผมถือว่ามันจะดีมากนะครับแล้วก็ในส่วนของกำไลนะครับผมใส่เป็นกำไลมิทริลนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองว่าในส่วนของการเด้ง เอ็ม พี ติ๊กตัวเองเนี่ยนะครับมันมากพอแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาใส่เป็นตัวนี้ได้นะครับกำไลนรกนะครับที่จะทำให้ damage ทั้งหมดเนี่ยนะครับบวกหนึ่งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับคือส่วนตรงนี้มันแล้วแต่เราจะเลือกนะครับว่าเราจะเลือกเป็นในส่วนของ damage นะครับหรือว่าเราเราจะเลือกเป็นในส่วนของการเด้ง เอ็ม พี นะครับก็ให้ดูว่ามอนที่เรายืนเนี่ยมันยืนไหวไหมหรือว่าถ้าเราอยากจะไปฟาร์มมอนที่มันข้าม tier เนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่าเออให้มัน heal ได้ชัวร์ๆดีกว่าโดยที่ เอ็ม พี เราไม่ค่อยลดมากแล้วก็ในส่วนของแหวนเนี่ยนะครับผมจะใส่เป็นแหวนมืดกับแหวนไฟนะครับจริงๆเนี่ยก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์แล้วกันเนาะนะครับสำหรับแหวนตัวนี้นะครับ สร้อยคอเนี่ยนะครับก็จะใส่เป็นบวก INT หนึ่งนะครับแล้วก็พลังป้องกันต้านทาน skill นะครับเป็นตัวของสร้อยคอของนักปราชญ์นะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวลองดูตรงผมฟาร์มแล้วกันนะคือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่ายืนแล้วโดนมอนลุมเยอะๆเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะโดนตีแล้วเลือดลดได้นะครับแต่สิ่งที่ทำให้ เอ็ม พี เราเด้งขึ้นมาเนี่ยนะครับการฟื้นฟู เอ็ม พี เนี่ยนะครับเออก็ทำให้เลือดเราเนี่ยไม่ลดแล้วเราก็ไม่ต้องใช้ยานะผมซื้อมาสองร้อยห้าสิบเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับยาแล้วก็ เอ็ม พี ก็เด้งตลอดนะครับบวกกับเรากินยา buff ต่างๆเนาะในส่วนถัดไปเนี่ยนะครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะครับเป็นในส่วนของต่างหูนะครับที่เป็นต่างหูดินสักหนึ่งข้างเนี่ยนะครับให้เราเนี่ยนะครับก็ดูว่าเราจะเพิ่ม เอ็ม พี Tick ส่วนอื่นไหมนะครับหรือว่านะครับเราจะมาดูในเรื่องของอาวุธกันแล้วนะครับในส่วนถัดไปนะครับคือการ regen mana นะครับของโอฟที่เป็นโอฟแจกนะครับโอฟแห่งจักรวาลนะครับหรือว่าโอฟฟ้าแล้วกันจะเรียกมันว่าโอฟฟ้าแล้วกันเนาะเมื่อโจมตีเข้าเป้าเนี่ยนะครับจะฟื้นฟู mana ของตนเองเนาะในส่วนนี้เนี่ยนะครับก็ให้เราดูเปรียบเทียบแล้วกันถ้าเกิดว่าตัวเรามันเด้งทันบวกกับมีโอฟเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะไปใส่ต่างหูดินอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ได้นะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับการเลือกใช้อาวุธเนี่ยมันก็จะมีโอฟที่เป็นโอฟท็อปไม้เนาะนะครับในส่วนของตัวท็อปไม้เนี่ยนะครับบางคนก็กำลังมองในส่วนของตัวนี้อยู่นะครับบวกเก้านะครับซึ่งตัวเนี้ยข้อดีกว่าก็คือมันจะได้เรื่องของความแม่นยำนะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกจะใช้ตัวนี้นะครับอาจจะต้องไปทำ เอ็ม พี Tick เนี่ยนะครับให้มันค่อนข้างที่จะเยอะขึ้น นะครับแต่ว่าเนี้ยมันก็ได้ฟื้นฟู เอ็ม พี Trig บวกสี่อยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการแพ้ทางในส่วนของจุดอ่อนของวัสดุนะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นวัสดุไม้นะครับมอนส่วนใหญ่แล้วกันนะครับสิ่งที่จะแพ้เนี่ยนะครับก็จะแพ้พวก mithril นะครับพวกเงิน mithril orichalcum อะไรพวกนี้เนาะก็จะมีมอนนะครับที่น้อยน้อยตัวละกันนะครับที่จะแพ้จุดอ่อนของวัสดุที่เป็นไม้นะครับในเรื่องของความแรงเนี่ยนะครับโอฟที่เป็นบวกหกเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างน่าจะดีกว่าในส่วนของ เอ็ม พี เนี่ยนะครับเรียกว่าเป็น Max เอ็ม พี เวลาที่เราใส่แล้วอยากจะให้ Sanctification นะครับมันเพิ่มเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มขึ้นมาก็คือเราอาจจะต้องไปยัด codex นะครับที่มันได้ Max เอ็ม พี ขึ้นมาสักนิดหนึ่งเวลาที่มันตีแล้วฟื้นฟูเนี่ยนะครับมันจะได้เด้งขึ้นมาเยอะๆหน่อยบวกกับเด้ง เอ็ม พี ที่เรามีอยู่เนาะการเลือกเปลี่ยนอาวุธนะครับหรือว่าเลือกใช้อาวุธชิ้นไหนเนี่ยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับว่าจะมองถึงเรื่องของค่าความแม่นหรือเปล่านะครับอย่างตัวผมเนี่ยนะครับค่าแม่นยำเวทของตัวผมเนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ซึ่งจริงๆเนี่ยในส่วนตัวของผมนะผมมองว่า patch เนี้ยสัก ห้าสิบ ก็เยอะแล้วนะครับหรือว่าแบบสัก สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ขึ้นไปเนี่ยก็ก็ถือว่าดีแล้วนะเออแต่ตัวผมเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ผมก็เลยสามารถที่จะใส่เป็นโอฟาตัวนี้ได้เพื่อที่จะเด้ง เอ็ม พี แล้วก็ทำให้ heal เนี่ยนะครับมันออกมาทีๆแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับในส่วนของแหวนเนี่ยนะครับเวลาที่เราตีบวกมันนะครับเราจะสามารถได้ในส่วนของค่าความแม่นยำเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับการใส่โอฟ้าเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าจะดีกว่าแล้วนะครับโอเคแล้วก็ในส่วนถัดไปเนี่ยนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ skill สักนิดหนึ่งนะครับก็คือ skill แดงนะครับที่สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าเนี่ยนะครับการที่เรามี Spirit Guard เนี่ยนะครับก็สามารถทำให้เราเนี่ยนะครับยืนฟาร์มได้ดีขึ้นนะครับในตอนที่จังหวะเนี่ยเลือดมันลดนะครับเออแต่ว่าจริงๆโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับการตั้ง heal ที่หนึ่งวิเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะยืนได้อยู่แล้วนะอาจจะไม่ใช่ตอนที่แบบโดนมอนลุมในช่วงแรกที่มอนมันเยอะๆนะครับเป็นสิบตัวอะไรเงี้ยเออเราอาจจะต้องเคลียร์มอนในช่วงแรกก่อนนะครับถึงทำให้เราเนี่ยสามารถยืนได้นะครับตัวของ Spirit Guard เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะช่วยได้ดีเหมือนกัน
แล้วก็ในส่วนของการเลือก skill ที่เลเวลสี่สิบห้า นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าการเลือก Divine Spark เนี่ยนะครับอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับ เพราะว่าในส่วนของ Divine Spark เนี่ยนะครับสถานที่ที่จะ drop มันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับ แต่ว่าโอกาสในการ drop Arcane Shield เนี่ยนะครับสามารถที่จะมี monster ปกติทั่วไปทำให้มันเนี่ยนะครับดูมีความหวังที่จะ drop ได้ดีกว่านะครับ ถัดมาในส่วนของ Arcadion เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเลือก Arcadion นะครับที่แจกฟรีได้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับมันจะฟื้นฟู เอ็ม พี trig ได้บวก สิบสอง นะครับแล้วก็ได้ เอ็ม พี สูงสุด เจ็ดสิบ นะครับผมก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับสายฟรีแน่นอนนะฮะ
อ่าในคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะเห็นผมพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟู เอ็ม พี เพื่อที่จะไป heal ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการทำ status โดยรวมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำค่าป้องกันนะครับผมค่า damage เวทนะครับแล้วก็ในส่วนของแม่นยำเวทเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำประสานกันไปนะครับผมหรือว่าแม้แต่ damage ศักดิ์สิทธิ์เองเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำขึ้นมาได้นะครับในส่วนของ damage ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับในคำอธิบายเนี่ยเขาจะบอกว่า damage เพิ่มขึ้นด้วยพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์เมื่อสร้าง damage ของธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือโจมตีคู่ต่อสู้ที่มีจุดอ่อนต่อธาตุศักดิ์สิทธิ์หมายความว่าถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยนะครับสามารถสร้าง damage เป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับก็สามารถทำให้เราเนี่ยนะครับโจมตีได้แรงขึ้นนะครับหรือว่าเวลาที่เราไปตีนะครับมอนที่มีจุดอ่อนต่อธาตุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยการที่เรามี status นี้นะครับแม้แต่ตอนที่ตัวเราเองเนี่ยนะครับไม่ได้ตีเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถทำให้เราเนี่ยนะครับตีมอนที่แพ้ธาตุต่อชนิดนั้นๆเนี่ยนะครับได้แรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการยัด codex ธาตุต่างๆเนี่ยนะครับสามารถยัดได้นะครับโดยเป็นการทำ damage โดยรวมนะครับเวลาที่เราจะไปตีมอนในแต่ละ map นะครับ แล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับเพื่อที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถเข้าใจภาพรวมของพระได้ดีมากขึ้นนะครับผมยังไงเนี่ยนะครับฝากกดไลค์หรือว่า Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับยังไงคลิปนี้ผมขอตัวก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับผม